A tisket, a tasket, a green and yellow.
สวัสดีค่ะ คาบนี้ก็เป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป สอง นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องเรียนรู้ศาสนาอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังคลิปสรุปเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ครับสำหรับศาสนาหลักใหญ่ๆจะมีด้วยกันสี่ศาสนาประกอบด้วยศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง ศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนา สอง คัมภีร์หรือหลักคำสอนที่เกี่ยวกับศีลธรรมและแนวทางในการปฏิบัติต่างๆของแต่ละศาสนา สาม ผู้สืบทอดศาสนา สี่ พิธีกรรมคือการปฏิบัติในการทำพิธีทางศาสนา และ ห้า ศาสนสถานคือสถานที่ควรเคารพบูชาและใช้ประกอบวิธีการทางศาสนาครับศาสนาถือเป็นพื้นฐานของกฎศีลธรรมต่างๆของสังคมเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศีลธรรมและประเพณีรวมทั้งยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความสงบสุขของมนุษย์ครับแต่ละศาสนาก็มีที่มาที่ไปและจุดกำเนิดที่น่าสนใจอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยครับเริ่มจากศาสนาพุทธที่ถือว่าเป็นศาสนาที่สำคัญอีกศาสนาหนึ่งของโลกพุทธประวัติหรือประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธคือการมีศาสดาคือพระพุทธเจ้าเดิมพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาประสูติในช่วงก่อนปีพุทธศักราช แปดสิบ ระหว่างที่พระนางสิริมหามายาเสด็จกลับบ้านเมืองของตนเองณสวนลุมพินีใต้ต้นสาละตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกขณะเจ้าชายสิทธัตถะประสูติออกมาจากท้องพระมารดาพระองค์ทรงสามารถย่างพระบาทหรือเดินได้ถึงเจ็ดก้าวมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาทเมื่อพระองค์ประสูติได้เพียงเจ็ดวันพระนางสิริมหามายาพระมารดาก็สิ้นพระชนครับพราหมณ์แปดรูปทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้มีบุญบารมีมาเกิดถ้าเจ้าชายครองราชย์ก็จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หากออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกเมื่อพระเจ้าสุทโธทนะได้ฟังดังนั้นก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจึงทำให้เจ้าชายสุขสบายตั้งแต่เยาว์วัยมีการสร้างปราสาทสามฤดูที่มีทหารข้าราชบริพารนางสนมหวังให้วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะเลือกที่จะครองราชย์แทนการออกบวชครับเมื่อมีพระชนมายุครบสิบหกพรรษา ได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาและมีพระโอรสร่วมกันหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุลที่แปลว่าบ่วงจนมาวันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะรู้สึกเบื่อความสุขสบายจึงชวนสารถีให้พาออกไปเที่ยวนอกวังแต่แล้วความเบื่อกลับกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจมากขึ้นเมื่อพระองค์เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนอกวังที่มีทั้งคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นสิ่งนี้เรียกว่าเทวทูตหรือทูตสวรรค์ทำให้พระองค์คิดหาหนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสารมีทางเดียวคือจะต้องออกบวชเป็นพระนั่นเองครับพระองค์ตัดสินใจออกบวชหลังจากที่พระราหุลประสูติได้เพียงไม่กี่วันด้วยการลักลอบออกจากวัง พระองค์ทรงม้ากันทกะโดยมีนายฉันนะเสด็จตามไปด้วยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมานาทีทรงตัดพระเกศาด้วยพระองค์เองและเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพักหรือผ้าย้อมด้วยรสฝาดแห่งต้นไม้ แล้วทรงมอบให้นายฉันนะนำกลับพระนคร ซึ่งการออกบวชครั้งนี้จึงเรียกว่าการเสด็จออกมหาภิเนษกรมหรือการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ครับในระหว่างการบวชพระองค์ได้ค้นหาหนทางพ้นทุกข์มากมายไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือการอดอาหารการขบฟันการกลั้นลมหายใจแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้จนพระองค์ได้ยินเสียงการดีดพิณสามสายของพระอินทร์คือพิณสายที่หนึ่งเสียงที่หย่อนเกินไปพิณสายที่สองเสียงที่ตึงจนขาดเสียหายและสายพิณที่สามมีเสียงที่ไพเราะพอดีไม่ตึงหรือไม่หย่อนจนเกินไปทำให้พระองค์กลับมาคิดว่าถ้าหากทำต่อไปก็ไม่ต่างจากพิณสายที่สองตึงเกินไปสักวันมันต้องขาดไม่สามารถพ้นทุกข์ได้จนในที่สุดพระองค์ก็ตรัสรู้ค้นพบอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐความจริงของพระอริยะ ความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นอริยะประกอบด้วยองค์ธรรมสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานในพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ซึ่งตรงกับวันประสูติและวันตรัสรู้จึงเรียกวันนี้ว่าวันวิสาขบูชาครับและนับวันนี้เป็นวันเริ่มปีพุทธศักราชหรือพุทธศักราชที่หนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความไม่สบายใจหรือความทุกข์ใจหลักปฏิบัติง่ายๆก็คือการบริหารจิตและการเจริญปัญญาด้วยการนั่งสมาธิครับการบริหารจิตคือการทำให้จิตมีความสงบฝึกให้ตนเองมีสมาธิซึ่งจิตที่มีสมาธิจะมีความแข็งแรงมีพลังทำให้เราคิดดีทำดีอยู่เสมอส่วนการเจริญปัญญาการฝึกให้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งสองอย่างควรทำคู่กันเพราะจิตที่มีสมาธิเป็นจิตที่บริสุทธิ์ควรแก่การเจริญปัญญานั่นเองครับสำคัญตรงนี้เน้นให้น้องๆได้จำกันเลยนะครับว่า ศาสดาของพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้า มีคัมภีร์คือพระไตรปิฎกประกอบด้วยสองนิกาย คือนิกายเถรวาทหรือนิกายหินยาน เป็นนิกายที่เน้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ประเทศที่นับถือนิกายนี้คือไทย พม่า และศรีลังกาครับ และนิกายอาจาริยวาทหรือนิกายมหายาน เป็นนิกายที่ดัดแปลงพระธรรมวินัยบางส่วน ประเทศที่นับถือมากที่สุดคือประเทศจีน ทิเบต ญี่ปุ่น และเกาหลีครับ ส่วนวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาประกอบด้วย วันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์สามประการแก่เหล่าพระอรหันต์ที่มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมายจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระสงฆ์ทุกรูปได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งมีใจความสำคัญสามประการคือทำดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใส ในวันนี้ชาวพุทธทั้งหลายจะได้มีการปฏิบัติธรรม รักษาศีล ละเว้นอบายมุข บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สวดมนต์ไหว้พระ และเวียนเทียน ซึ่งวันมาฆบูชานี้สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาตก็ได้ครับ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันเดียวกัน นั่นก็คือเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าครับ คือวันเพ็ญเดือนหกหรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลักธรรมสำคัญก็คืออริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์ คือความทุกข์ สมุทัย คือเหตุที่เกิดจากความทุกข์ นิโรธ คือความดับทุกข์ และมรรค คือข้อปฏิบัติให้บรรลุถึงความทุกข์ เมื่อถึงวันวิสาขบูชา ชาวพุทธมักจะมีการทำบุญตักบาตร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มีการเวียนเทียนรอบอุโบสถ ปล่อยนก ปล่อยปลา และละเว้นอบายมุขเป็นต้นครับ ต่อมาคือวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกครับ โดยพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เน้นการใช้ชีวิตด้วยทางสายกลางตามมรรคแปดหรือมรรคมีองค์แปดครับ พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมและขอออกบวชถือเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอดเวลาสามเดือน ในช่วงฤดูฝนตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เมื่อเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษาจะมีพิธีสำคัญคือการหล่อเทียนพรรษาหรือถวายเทียนพรรษา เนื่องจากพระสงฆ์ต้องใช้ธูปเทียนในการจุดทำวัดเช้าเย็น หลังจากสามเดือนผ่านไปก็มาถึงช่วงวันออกพรรษาครับ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ถือว่าเป็นวันแห่งการสิ้นสุดระยะเวลาในการจำพรรษาของพระสงฆ์ ในวันออกพรรษานี้จะมีพิธีปวารณาหรือพิธีการกล่าวตักเตือนชี้แนะข้อบกพร่อง ในวันออกพรรษา ชาวพุทธจะทำพิธีตักบาตรเทโว ซึ่งจะจัดขึ้นหลังจากวันออกพรรษาเพียงหนึ่งวัน ตามความเชื่อที่ว่าวันออกพรรษาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระมารดาที่อยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รวมทั้งยังมีประเพณีฟังเทศน์ฟังธรรมและงดอบายมุขด้วย
ต่อไปนะคะครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปหาความรู้เพิ่มเติมของศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยว่ามีศาสนาอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องศาสนาในประเทศไทยกันนะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าประเทศไทยของเรานั้นนับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆในประเทศไทยกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ศาสนาแรกคือ ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธถือได้ว่าเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทย เพราะคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกันค่ะ ศาสนาพุทธถือกำเนิดในประเทศอินเดีย ศาสดาของศาสนาพุทธคือ พระพุทธเจ้า โดยพระองค์ได้ออกผนวดแล้วพบหลักธรรมอริยสัจสี่ จากนั้นจึงนำหลักธรรมคำสอนนั้นมาโปรดสั่งสอนมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์พ้นทุกข์ค่ะ ส่วนคัมภีร์ทางศาสนาของศาสนาพุทธคือ พระไตรปิฎก ซึ่งเป็นการรวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นศาสนาอิสลาม
ถือเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือมากที่สุดเป็นอันดับสอง ศาสนาอิสลามถือกำเนิดที่เมืองเมกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ศาสดาของศาสนาอิสลามคือนบีมุฮัมมัด นบีมุฮัมมัดเป็นชาวอาหรับเกิดที่นครเมกะ ในประเทศซาอุดีอาระเบีย ท่านบำเพ็ญสมาธิในถ้ำบนภูเขาฮิรอ จนวันหนึ่งได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้า ให้เป็นตัวแทนในการประกาศศาสนา ส่วนคัมภีร์ของศาสนาอิสลามคืออัลกุรอาน ซึ่งชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นคำสั่งสอนของพระเจ้า หรือพระอัลเลาะห์นั่นเองค่ะ ต่อมาศาสนาคริสต์ แม้ว่าคนไทยที่นับถือศาสนาคริสต์จะมีจำนวนน้อยกว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม แต่ถ้านับประชากรทั่วโลกแล้ว ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก ศาสนาคริสต์ถือกำเนิดที่ดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งในปัจจุบันดินแดนบางส่วนตั้งอยู่ในประเทศอิสราเอล ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระเยซูเป็นชาวยิว ทรงสั่งสอนให้เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ทรงสอนให้คนมีความรักต่อกัน และให้อภัยกัน ด้วยคำสอนเหล่านั้นทำให้พระเยซูเป็นที่นับถือในหมู่ชาวยิว ซึ่งทำให้นักบวชไม่พอใจ กลุ่มนักบวชจึงรวมหัวกันกล่าวหาว่าพระเยซูคิดเป็นกบฏ พระองค์จึงถูกจับตรึงกับไม้กางเขน จนถึงแก่ชีวิตเมื่ออายุได้ สามสิบสาม ปี คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ได้แก่คัมภีร์ไบเบิล ซึ่งชาวคริสต์เชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิลเปรียบเสมือนตัวแทนคำสั่งสอนของพระเจ้านั่นเองค่ะ ศาสนาสุดท้ายคือศาสนาฮินดู เดิมชื่อว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่นับถือศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูถือกำเนิดในประเทศอินเดีย แต่สิ่งที่แตกต่างจากศาสนาอื่นคือองค์ศาสดา ศาสนาฮินดูจะไม่มีศาสดา ผู้ที่นับถือศาสนานี้จะนับถือเทพเจ้าสูงสุดสามองค์ ได้แก่ พระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะค่ะ คัมภีร์ของศาสนาฮินดูคือคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พรามณะ คัมภีร์อุปนิษัท และคัมภีร์อารัญญกะ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปจบลงไปแล้วนะคะครูจะมีใบงานทิ้งเอาไว้ให้นักเรียนเนี่ย ทำลงในสมุดวิชาสังคมนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ท้ายคลิปคุณครูจะมีเพลงโอวาทสามให้นักเรียน เข้าไปฝึกร้องกันค่ะ เพราะว่าคาบหน้าครูจะมาพูดถึงเรื่องโอวาทสามกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
โอวาทสามคือหลักธรรมที่เป็นหัวใจในทางพระพุทธศาสนาของเรา โอวาทสามคือหลักธรรมที่เป็นหัวใจในทางพระพุทธศาสนาของเรา ข้อแรกทำแต่ความดี ข้อสองละเว้นความชั่ว ข้อสามทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ มาเถิดนะมาพูดดีคิดดีทำดีเธอและฉันทำจิตใจให้ใสสะอาด มาเถิดนะมาพูดดีคิดดีทำดี ลองดูสิทำความดีก็มีความสุข โอวาทสามคือหลักธรรมที่เป็นหัวใจในทางพระพุทธศาสนาของเรา โอวาทสามคือหลักธรรมที่เป็นหัวใจ ในทางพระพุทธศาสนาของเรา ข้อแรกทำแต่ความดี ข้อสองละเว้นความชั่ว ข้อสามทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ มาเถิดนะมาพูดดีคิดดีทำดี เธอและฉันทำจิตใจให้ใสสะอาด มาเถิดนะมาพูดดีคิดดีทำดี ลองดูสิทำความดีก็มีความสุข